สวัสดีครับผมก็อยู่รายการโดดเรียนมาดูบอลนะครับผมวันนี้ก็ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไบเทคบางนาทุกคนแล้วก็กำลังจะเดินทางไปธันเดอร์โดมนะผมเพิ่งเสร็จภารกิจแล้วผมก็มาทำธุระที่ไบเทคแป๊บนึงก่อนนะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4:30 ผมก็จะไป เมืองทองละ วันนี้ผมเมืองทองจะเล่นนัดสุดท้ายนะเจอกับโคราชนะผมก็ บรรยากาศเป็นยังไงวันนี้ก็น่าจะให้แฟนบอลลงสนามได้ผมมันเป็นธรรมเนียมของปีนะ เอาว่าก่อนไปชมคลิปวันนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยก็ดีมากเลยนะครับ สวัสดีครับ โอเคทุกคนเราลงมาจากแก๊ปแล้วตอนนี้เราก็ถึงสนามแล้วทุกคน คือตอนแรกผมก็คิดว่าจะไม่ทันแล้วจากไบเทคอ่ะก็ ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งพอดีแล้วคนจาก ทางไบเทคมาจุดนี้นะก็ชั่วโมงนึงพอดีคือเดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปซื้อบัตรก่อนนะทุกคนเพราะว่า เราเพิ่งมาถึงแหละแล้วก็เดี๋ยวเราจะซื้อบัตรก่อนแล้วก็แน่นอนว่าวันนี้เป็นนัดสุดท้ายฤดูกาล เสื้อก็ลดนะทุกคนจากราคาประมาณ800 กว่าบาทเหลือแค่600 กว่าบาท แต่คือขอซื้อบัตรก่อน แน่นอนครับผมว่าวันนี้สิ่งที่ผมจะมาซื้อนะก็คงไม่ใช่แล้วนอกจากเสื้อแข่งนะเพราะวันนี้ มันลดราคาจาก800 กว่าบาทเหลือแค่690เสื้อเหลือก็คือ690จริงๆนะทุกคน ราคาอยู่ที่690นี่ครับทุกคนราคา690นะ แน่นอนผมต้องจัดอยู่แล้ว คือท้ายฤดูกาลทั้งทีอ่ะมันก็ต้องมีสักตัวหนึ่งนะทุกคน คือวันนี้ผมไม่ได้ใส่เสื้อมาเมืองทองมาด้วยเพื่อที่ผมจะมาใส่เสื้อเนี้ยแล้วมาเปลี่ยนเลยนะผมนี่ทุกคน สุดผมไปซื้อเสื้อมาแล้วก็เสื้อฤดูกาลนี้ทุกคน690 บาทวันนี้ผมไม่ได้ใส่เสื้อเมืองทองมาทุกคน คือผมกะว่า ซื้อปุ๊บใส่ปั๊บ เชียร์ปั๊บเอาทันทีเลยทุกคน เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนเสื้อก่อนแล้วก็ เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนเสื้อก่อนแล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปสนามแล้วทุกคน พร้อมอุปกรณ์พร้อมน้ำพร้อมไปเดี๋ยวเราเข้าสนามกันแล้วทุกคน อีก10 นาทีจะเตะแล้วอันนี้คือ เอาจริงผมก็มาช้าแหละพูดตรงๆก็มาช้าผมไปเดี๋ยวผมเข้าสนามกัน นี่ครับทุกคนก็ นี่ครับก็กำลัง ถ่ายรูปทุกคน ตรงนั้นก็คือกองเชียร์โคราชนะ คือผมก็ไม่ได้มาเมืองทองนะผมก็คิดถึงเหมือนกันนะบรรยากาศการเชียร์อะไรแบบนี้ทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนัดที่สำคัญนะ เอาจริงถามว่าสำคัญยังไงก็มันสำคัญเรื่องอันดับแหละ คือตอนนี้มันมีอยู่ให้เลือก2ทางระหว่าง6กับ7นะคน ก็ดูว่าเราจบ6หรือจบ7นะ ก็ต้องมารอลุ้นกันนัดนี้นะครับ นี่ก็เมลวินนะครับผม ก็เพิ่งยืมมาจาก BG นะในโอกาสนี้ผม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะซื้อขาดเปล่าหรือว่าจะต้องส่งกลับคืนไปให้ BG นะ แต่ส่วนตัวผมว่า อยากให้ซื้อต่อ เพราะว่าฟอร์มก็ดีจริงผมสำหรับเมลวินนะ นี่ทุกคนอนาคตของจีโน่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ จะได้อยู่ต่อปีหน้าหรือว่าจะโดนเด้งนะ แต่ว่าปีนี้ก็จะมีลุ้นช่วย FA ครับอยู่แล้วผม ถ้าได้ก็ไม่รู้นะ อาจจะมีสิทธิ์ได้ไปต่อนะผม เริ่มคิกออฟแล้วครับ โอ้ย วันนี้ผมได้ challenge จากพี่จงมาทุกคน หลายคนจะสงสัยว่าพี่จงเป็นใครนะ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ พี่จงคือคนที่ไปดูบอลด้วยกันนะ ในคลิปที่ไทยเจอกับศรีลังกานะผมก็คลิปด้านข้างเนี่ย ไปดูกันได้นะ ใครยังไม่ดูก็ไปดูกันได้นะ พี่จงเขาให้ challenge ผมมา2ข้อทุกคนไปฟังกัน
ภารกิจเนี่ยคือไปหา อาลีซิโซโก้ฮะแต่นี่ไม่นับเป็นภารกิจครับ อย่างแรกคือ หาอาลีซิโซโก้และข้อแรกคือ ไปถ่ายรูปด้วยเสื้อแมนยู2คือเอาไปให้อาลีซิโซโก้เซ็น และ3คือเอาเสื้อและลายเซ็นนั้นมาให้ผม <laughs> หยอกหยอกหยอกสองภารกิจพอเอาไปถ่ายรูปด้วยเสื้อแมนยูกับ <laughs> ไปเซ็น
challenge 2ข้อที่ผมต้องทำวันนี้ คือใส่เสื้อแมนยูไปหาอาลีซิโซโก้คือถ่ายรูปและเซ็น คือมันคือดูเป็นสิ่งที่โคตร discuss กันมากเลยคนใส่เสื้อแมนยูเพื่อไปหาทีมคู่อริ คือคิดได้ไงวะพี่จงสุดยอดมาก สุดยอดมากเอาว่าเดี๋ยวผมจะลองดูก่อนถ้าได้ก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าไม่ได้ขอโทษพี่จงนะพี่ขอโทษนะผมรักพี่นะ โอ้ย โอเค โว้ย เอ้ย อุ้ย นึกว่าเตะยัดเข้าไปแล้วทุกคนเมียคือมุมยิงอะไรอย่างมันเหมาะมากกับการเตะยัดนะทุกคน เที่ยวนิดเดียว
เรามาเชียร์ เรามาเชียร์ และผู้ที่ทำประตูให้กับเมืองทองยูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลข10ปรเมศ
อาบีละ
ปรเมศ
อาบี
ในที่สุดทุกคน กดเขามาครึ่งชั่วโมงก็ได้ประตูขึ้นนำแล้ว 1-0 นะจาก นิฟองนะ
จานไม่ให้ครับทุกคน เราโหแล้วเหลืองอีก เนี่ย จานไม่ให้ จานไม่ให้ครับ
เฮเกอร์ทุกคนสรุป โดนลิฟประตูไปก็ไม่ได้นะผม
ชูด โอ้ย โอ้ยฟาวครับ แล้วก็จบครึ่งแรกไปเลย
จบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกเมืองทองยูไนเต็ดเสมอนครราชสีมามาสด้าเอฟซี 0-0
มาดูกันนะคนว่าสถิติการมาดูเมืองทองที่ธันเดอร์ของผมเนี่ย จะโดนทำลายในวันนี้ไหมซึ่งส่วนตัว ยังไม่อยากโดนทำลายในวันนี้นะคนอยากให้มันอยู่ต่อไปอีกประมาณ10 ปีก็ดีนะคน <laughs> ก็อยากให้อยู่นานๆนะสำหรับสถิตินี้ยังไม่อยากโดนทำลายวันนี้
โอเค อันนี้นำจริงแล้วอ่ะ
เรามาเชียร์ เรามาเชียร์ และผู้ที่ทำประตูให้กับเมืองทองยูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลข10ปรเมศ ปรเมศ ปรเมศ
คือกดเขามา50 นาทีในที่สุดก็ได้ประตูแล้วผมแล้วก็รอบนี้ไม่เฮเกอร์แล้วนำจริงนะ1-0นะครับผมนำจริงละ
ไอเกคูล่านะทุกคน จำชื่อนี้ไว้นะ จำชื่อนี้ไว้ให้ดี
จำชื่อนี้ไว้ทุกคนเก๊กฮูล่า คือมึงลากไวจริงแหละแต่วันกิติพลก็ ทำเกมโต้ได้เลยนะแต่ก็เมืองทองก็นั่นแหละโอกาสสุดท้ายก็ไม่คมนะถ้าโอกาสสุดท้ายคมผมว่าบาทเนี้ยยิงได้ 3-4 ลูกแล้วนะพูดตรงๆเลย 2-0
เรามาเชียร์ เรามาเชียร์ และผู้ที่ทำประตูให้กับเมืองทองยูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 34 พัฒนา
ห้ามยก
พัฒนา
ห้ามยก โอ้ย โอ้ย มันอะไรกันทุกคน หน้าป่าประตูนิดเดียวยังไม่เข้าอ่ะ นิดเดียวอีกแล้ว เมลวินก็สลบไปแล้วทุกคนไม่ไหวนอนไปแล้ว โอ้ย แล้วก็จบเกม
จบ 90 นาทีเมืองทองยูไนเต็ดชนะนครราชสีมามาสด้า FC 2-0 ขอเสียงปรบมือให้กับกองเชียร์นครราชสีมานะครับนักฟุตบอลและก็เจ้าหน้าที่ทีมนะครับ
นี่ครับทุกคน จับมือกันนะครับ ก็จบเกมไปทุกคนเมืองทองก็ชนะ โคราชไป 2-0 นะครับผม ก็ส่งท้ายฤดูกาลแบบสวยงามนะและทำให้สถิติการมาดูทันเดอร์ของผมยังไม่ถูกทำลายนะครับ จำไว้มีพีทไม่มีแพ้ที่ธันเดอร์โดม จะยังอยู่ต่อไปสถิตินี้นะครับผมไม่มีวันถูกทำลายแน่นอน นี่ก็เป็นบรรยากาศนัดสุดท้ายนะครับก็คือแฟนบอลสามารถลงสนามได้นะก็จะเห็นนะครับกูกันเต็ม เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวผมน่าจะลงไปเหมือนกันนะเพราะอยากเหยียบหญ้าเมืองทองเหมือนกันวินาทีสำคัญนะทุกคนมาดูกันว่าที่นี่มันเป็นไงสำหรับหญ้า ทุกคนนี่ลงมาแล้ว นี่ทุกคนขาผมเหยียบสนามแล้วนะตอนเนี้ย นี่ทุกคนเราอยู่สนามแล้ว วีเชียร์เมืองทอง วีอาเมืองทอง วีเชียร์เมืองทองก็อันนี้เขาจะมาร้องเพลงเชียร์กันนะทุกคนก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้ในไทยลีกแล้วนะผมซึ่งนักเตะก็ร้องเพลงเชียร์กันนะครับ นี่ครับก็ไม่รู้ว่าฤดูกาลหน้าจีโน่จะได้อยู่ต่อไหมนะแต่ว่า รอดูผลงานกันนะผมสำหรับจีโน่นะว่าจะได้อยู่ต่อไหม เอ้ย เอ้ย รวมพลังฟันฝ่าชัยสู่จุดหมาย เราคือแชมป์บอลไทยพรีเมียร์ลีก เมืองทองเมืองทองเมือง โอ้ โอ้ นี่ทุกคนเมลวินนะ เมลวิน โอ้ใครควรนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็ให้พี่เขาเซ็นแล้วก็ถ่ายรูปให้นะเหมือนกัน ภารกิจคืออาลีเว้ยแต่หาไม่เจอว่าอยู่ไหน คือพอคนมันเยอะมากแล้วก็ตามหาไม่ค่อยเจออ่ะคือคนมันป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 นกันไปหมดอ่ะนั่นเองนะครับผม เราต้องมองหาไปเรื่อยก่อนเดี๋ยวก็น่าจะเจอละ มีอะไรอยากบอกคนที่พูดคนที่บอกว่าหน้าเหมือนอาลีไหมครับ
ไปไม่มีอะไร ไม่เป็นไร
ขอถ่ายนะครับ 3 2 1ครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
อาลีคนเป้าหมายของเราในวันนี้นะ You can sign on my shirt please. You can sign on my shirt please. You know the logo club on my shirt. <laughs> ในที่สุดครับภารกิจสำเร็จแล้วนะพี่ผมทำให้พี่เรียบร้อยแล้วนะโอเคนะพี่พี่ดูไว้นะ ผมทำให้พี่แล้วนะฝากกดติดตามพี่จงให้ด้วยนะครับผมผู้ที่สั่งคอนเทนต์นี้ให้ผมนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ ออกมาจากสนามแล้วนะผมก็น่าจะเป็นหนึ่งวันที่เรียกว่ามีความสุขมากๆนะสำหรับแฟนๆเมืองทองที่ มันก็เป็นความฝันครั้งหนึ่งของผมในชีวิตแหละที่อยากลงไปเหยียบสนามเมืองทองสักครั้งนะซึ่งวันนี้ผมก็ ทำได้ตามฝันแล้วครับทุกคน ก็วันนี้เป็นวันที่น่าจะจำอีกวันหนึ่งในชีวิตอีกยาวนานเลยนะครับผมเอาว่าถ้าชอบคลิปวันนี้ผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยก็ดีมากเลยนะครับผม แต่ผมบอกว่าเมืองทองยังไม่จบนะแล้วยังเหลือ FA ครับอีกครับผม2นัดซึ่ง ผมว่าอาจจะไปดูนะผมเดี๋ยวก็รอดูนะผมว่าติดตามช่องทางส่วนตัวของผมไว้ให้ดีๆนะครับผมว่า จะมีอัปเดตไปที่ไหนบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้จริงๆแล้วคนถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยก็ดีมากเลยนะครับผมและในที่ถัดไปผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Ali, are you okay? Are you okay?
อาลี
Next season, are you stay here?
Yeah, I stay here. I stay here.
อาลี
สบายดีไหม
สบายดี
อาลี sign for Thank you. Get well soon นะ Could you sign please? Thank you. คนโคราชก็กลับยังเป็นทางการ โชคดีครับ รอดตกชั้นแล้วนะ กลับมาหน้าเมืองไทยแล้วทุกคน นี่ครับ กลับมาหน้าเมืองไทย
So